ใครที่อยากได้บ้านแสนสิริในจังหวัดอยุธยาบ้าง ไหมและ Home Around พาทุกคนมาดูแล้วค่ะ กับโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง มีบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดสไตล์ญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในอยุธยาเลยค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับใหม่นะคะในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดในจังหวัดอยุธยาอยู่บ้างห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่า Home Around ค่ะ พามาดูโครงการใหม่จากทางแสนสิริที่มีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดกับโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง เขาบอกเลยค่ะว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดอยุธยาเลย ที่เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นและเป็นที่แรกค่ะ หลังที่ไหมพามาดูวันนี้นะคะเนี่ยคือบ้านแฝดค่ะกับแบบบ้านที่ชื่อว่าอากินั่นเองค่ะทุกคนชัดเจนมากๆเลยนะคะสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นบ้านเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะแต่ว่ามีความมินิมอลด้วยนะอย่างที่เรารู้กันเนี่ยนะคะญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะเน้นเรื่องของความเรียบง่ายลงตัวดูอบอุ่นนะคะแล้วก็เหมาะแก่การอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะสำหรับแบบบ้านอากิเนี่ยที่ดินจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำแล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะซึ่งบ้านแฝดของโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง ที่นี่เนี่ยในทุกๆห้องนอนเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวให้หมดเลยค่ะ ที่จอดรถของแบบบ้านอากิค่ะอยู่บริเวณนี้ละค่ะทุกคนค่ะสามารถจอดรถสองคันได้ขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะประตูทางเข้านะคะที่เห็นเนี่ยแบบบ้านนี้เขาจะมีสองทางด้วยกันนะคะเป็นบ้านแฝดที่เราสามารถเข้าจากที่จอดรถก็ได้หรือจะเข้าทางหลักของบ้านได้เหมือนกันค่ะส่วนประตูบานนี้ที่เห็นเนี่ยนี่เป็นพื้นที่ของห้องเก็บของซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้านะคะไซส์ขนาดประตูเราสามารถเก็บอุปกรณ์หรือว่าเข้าของชิ้นใหญ่ที่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยแต่ไม่อยากให้เลอะพื้นที่ในบ้านนะคะหรือว่าเสียพื้นที่ก็เก็บไว้บริเวณห้องเก็บของด้านหน้าได้เลยไปเข้าประตูทางเข้าหลักของบ้านกันค่ะ ประตูทางเข้าของแบบบ้านอากิอะค่ะจะเป็นประตูกระจกสไลด์ด้านบนน่ะเขาจะมีช่องแสงให้ด้วยนะคะข้อดีคือการที่เขาเพิ่มช่องแสงเนี่ยมันทำให้แสงจากข้างหน้าเข้าข้างในได้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็เวลาที่เราเปิดม่านอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้สามารถมองเห็นพื้นที่วิวสวนด้านหน้าบ้านได้อย่าลืมนะว่าบ้านแฝดเนี่ยเราทำสวนด้านหน้าก็ได้ด้านข้างบ้านก็ได้ค่ะ ด้านในของแบบบ้านอากิค่ะที่ทุกคนเห็นนะคะเมื่อเราเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ของ living นั่นเองนะคะโดยปกติแล้วบ้านแฝดเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ด้านข้างใช่ไหมทุกคนเขาก็จะมีพวกหน้าต่างแล้วก็ประตูกระจกที่เปิดออกไปบริเวณสวนด้านข้างบ้านของเราที่นี่ค่ะหน้าต่างอ่ะนอกจากจะบานใหญ่แล้วยังไม่พอนะด้านล่างเขายังเพิ่มช่องแสงให้ทำให้เรานะคะเหมือนได้พื้นที่ของแสงสว่างเข้ามามากขึ้นนั่นเองค่ะ living ของแบบบ้านอากิวางโซฟานะคะถ้าแบบในบ้านตัวอย่างสองที่นั่งก็ได้แต่จริงๆเราจะเป็นสามที่นั่งหรือว่าเป็นลักษณะรูปตัว L ก็ได้ค่ะด้วยบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ Coffee Table เราก็วางได้นะคะอยากจะมีแบบว่าโต๊ะไว้สำหรับวางโคมไฟก็ได้ ผนังชั้นวางทีวีค่ะ กว้างขนาดนี้ทีวีจอใหญ่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้เลย จะบิวทำเป็นชั้นโชว์ของแล้วก็ตู้ใต้ทีวีแบบนี้ก็ได้นะคะ เชื่อมต่อกับ living ค่ะ ด้านหลังจะเป็นพื้นที่ของ dining นั่นเอง จากในบ้านตัวอย่างที่ทุกคนเห็นอะในแปลนเดิมอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับ dining area แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ของแบบบ้านอากิเนี่ยเขามีความ flexible ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลย พื้นที่ตรงนี้จะวางโต๊ะทำงานนะคะ แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ ซึ่งด้านข้างอะค่ะ จะมีประตูกระจกสไลด์เนาะ เวลาที่เราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะเปิดตรงนี้เพื่อรับลมก็ได้ ด้านหลังก็มีหน้าต่างเห็นไหม ด้านล่างหน้าต่างอะค่ะ มีช่องแสงเพิ่มเข้ามาให้อีกนั่นเองนะคะ ส่วนโต๊ะทานข้าวถ้าอยากจะวางในตำแหน่งเดียวกันกับบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ สี่ที่นั่งก็กำลังดีนะคะ จากพื้นที่ของ dining area ค่ะทุกคนก่อนที่จะไปสู่ห้องครัวเนี่ยเขาจะมีสเปซที่ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะคะ แบบในบ้านตัวอย่างเขาจึงดีไซน์ออกแบบมาให้เราดูว่ามันสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่โซนของ pantry ไว้สำหรับจัดเตรียมอาหารก็ได้นะคะ หรือบางคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆ จะเป็นมุมไว้สำหรับแบบเตรียมกาแฟชงกาแฟก็ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเท่ากับว่าชั้นล่างของแบบบ้านอากิเราจะมีทั้ง living มีมุมทำงาน มีพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์มุมนี้อีกนะคะ ถือว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ถ้าเราไม่ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็น pantry เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ หรือบางคนมีงานอดิเรกอย่างเงี้ยค่ะ เนรมิตมุมนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีความโปร่งด้วยเพราะว่าด้านหลังเขามีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ จากตรงนี้เนี่ยจะติดกันเลยนะคะกับพื้นที่ของโซนครัว แต่ก่อนเข้าไปอยากให้ดูประตูบานนี้ก่อนทุกคน ที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นประตูที่เปิดเชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนะคะโดยแปลนบ้านของอากิเนี่ยเขาจะนำพื้นที่โซนครัวให้อยู่ใกล้กับประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถ เวลาที่เราลงมาส่วนใหญ่เราจะใช้ประตูนี้แล้วก็ตรงเข้าสู่ในบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในร่มด้วย ถ้าซื้อของมาก็ตรงเข้าห้องครัวได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปเข้าไปดูห้องครัวกันดีกว่า นี่คือห้องครัวของแบบบ้านอากิค่ะ ขนาดกำลังดีเลยแต่ถ้าถามไหมเนี่ยหมายว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะทุกคน แบบบ้านอากิค่ะที่เราเห็นนะคะเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็หน้าบานในส่วนของตู้ข้างล่างเนี่ยทางโครงการเขาทำให้เราแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้า อยากมีฮูดดูดควันก็ติดตั้งเพิ่มได้แล้วก็ตู้แขวนนะคะสำหรับห้องครัวที่นี่นะคะเขาก็จะมีหน้าต่างค่ะบริเวณเหนืออ่างล้างจานเนาะและด้านบนก็จะเป็นช่องแสงให้นะคะ ผนังอีกฝั่งหนึ่งเราสามารถจะวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีพื้นที่เหลืออีก ถ้าบางคนอยากจะมีตู้ไว้สำหรับเก็บของกินแบบเก็บอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เงี้ยถ้าจะบิวเพิ่มก็ได้นะคะ และประตูกระจกสไลด์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ตรงนี้เขาจะไว้แบ่งแยกระหว่างห้องครัวกับพื้นที่ของห้อง laundry นั่นเองนะคะ ในพื้นที่ของ laundry อะค่ะทุกคน ตรงนี้แหละที่จะเป็นส่วนที่เรียกว่าบ้านแฝดนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนของ laundry เนี่ยจะติดกันกับผนังของบ้านเพื่อนนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเขาแบ่งแยกความเป็นส่วนตัวภายในบ้านค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับพื้นที่ของ laundry ตรงนี้ด้านหน้าอย่างที่ใหม่เปิดไปเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้เขามีหน้าต่างให้นะ ส่วนด้านหลังค่ะก็มีช่องแสงนะคะ บวกกับประตูที่เปิดเชื่อมไปบริเวณโซนด้านหลังของบ้าน และในพื้นที่ laundry นี้นะคะหมายว่าขนาดเขาค่อนข้างใหญ่เลย เรียกว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านแฝดแบบบ้านอากิเนี่ยแทบไม่ต้องต่อเติมบริเวณโดยรอบเลยค่ะ ฟังก์ชันในบ้านครบตอบโจทย์แน่นอน ก่อนที่จะขึ้นไปดูชั้น สอง ของแบบบ้านอากิค่ะ ขอแวะดูฟังก์ชันห้องน้ำก่อนเนาะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ ติดกันเลยกับบันได ห้องน้ำเนี่ยเป็น full function เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆ แยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเอาไว้ให้นะคะ ถ้าอยากใส่พวกฉากกั้นก็สามารถใส่ได้ แล้วเขาก็มีหน้าต่างค่ะ เปิดระบายอากาศตรงนี้เรื่อยเลยนะคะ แล้วก็กลางวันเนี่ยแสงสว่างก็ส่องเข้ามาได้ด้วย ขึ้นไปดูชั้น สอง กันดีกว่า ที่บันไดอะค่ะเขาก็จะมีช่องแสงให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีบานหน้าต่างไว้อีกหนึ่งบานนั่นเองนะคะ ถ้าวันไหนที่อากาศแบบร้อนมาก ต้องการเปิดระบายอากาศก็เปิดได้เลยค่ะ มาถึงชั้น สอง ของแบบบ้านอากินะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นสำหรับการพักผ่อนแล้วค่ะ เพราะว่ามีห้องนอนถึง สาม ห้องนอน แล้วก็ทุกๆห้องนอนเนี่ยเขามีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ สำหรับ Master Bedroom ของแบบบ้านอากิค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะเขาจะให้พื้นที่ของ Master Bedroom อยู่ปีกหนึ่งของบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะจัดโซนได้นะคะ โดยด้านหน้าเราก็แบ่งเป็นโซนนอนนั่นเองนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของ Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำค่ะสำหรับโซนนอนวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ ๆ ได้เลย ถ้าเราอยากจะบิ้วแบบในบ้านตัวอย่างให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นทำได้เต็มที่เลย ด้านหน้าค่ะมีช่องแสงขนาดใหญ่นะคะ บวกกับหน้าต่างด้วย ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีหน้าต่างให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ ถัดจากโซนนอนถ้าใครนะคะอยากจะมีแบบชั้นไว้วางของแขวนของอะไรเงี้ยแบบในบ้านตัวอย่าง ผนังเขาค่อนข้างใหญ่ค่ะ สามารถวางชั้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนพื้นที่ของ walk-in closet นะคะ แบบบ้านอากิที่นี่เนี่ยเราก็บิ้วตู้เสื้อผ้าแบบในบ้านตัวอย่างได้เหมือนกันเลยค่ะ ในโซนนี้เนี่ยถ้าอยากจะมีมุมไว้สำหรับแต่งตัวหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งเราก็สามารถทำได้นะคะสำหรับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom เป็นแบบ Full Function ค่ะ ใช้งานได้สะดวกเลยนะคะ ที่เขาไม่ลืมเลยอย่างหนึ่งเลยก็คือเขามีหน้าต่างไว้ให้ในห้องน้ำด้วยนะคะ มันดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของ Master Bedroom นะคะจะเป็นห้องนอนที่ สอง แล้วก็ห้องนอนที่ สาม ค่ะ ห้องนอนที่สองเนี่ยเขาจะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านนั่นเองนะคะ ห้องนอนนี้ขนาดกว้างขวางเลยค่ะ วางเตียงนอนนะคะไซส์ใหญ่แบบในบ้านตัวอย่างได้เลย ด้านหน้าเนี่ยนะคะก็มีหน้าต่างให้ด้วย แล้วก็มีพื้นที่นะคะ ไว้สำหรับที่เราจะจัดวางพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะทำงาน และในห้องนอนนี้เขามีห้องน้ำส่วนตัวแยกโซนแห้งโซนเปียกพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศไว้ให้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สามค่ะ ขนาดพื้นที่เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะคะกับห้องนอนที่สอง แต่ห้องนี้เนี่ยอยู่โซนด้านหลังบ้าน เงียบสงบค่ะ หน้าต่างมีด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนั่นเองนะคะ ถ้าสมาชิกไม่เยอะค่ะ ห้องนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ถ้าเป็นใหม่เนี่ยก็จะเป็นห้องเสื้อผ้าเอาไว้แบบเก็บของสะสมของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นห้องนอนแบบในบ้านตัวอย่างค่ะ เตียงนอนก็ประมาณสามฟุตครึ่งกำลังดีนะคะ บิวตู้เสื้อผ้าแบบนี้หรือว่าจะมีโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ และเขาก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมาพร้อมกับช่องแสงด้วยค่ะ ไหมพาดูในบ้านนะคะของบ้านแฝดแบบบ้านอากิกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถือว่าบ้านแฝดที่นี่เนี่ยด้านนอกเขาก็ดีไซน์สวยนะคะ มาในสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ฟังก์ชันด้านในบ้านเขาก็ลงตัวมากๆ เสร็จจากในบ้านแล้วไหมจะพาไปดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันต่อค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง ที่นี่นะคะ ก็จะรวมพื้นที่ระหว่างสวนส่วนกลางแล้วก็คลับเฮาส์ไว้ด้วยกันสวยมากๆเลยนะคะ ล้อกันไปเลยกับคอนเซปต์ของโครงการที่มาในสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ มีความเรียบง่ายแล้วก็สวยงาม เขาคัดเลือกทั้งต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็พันไม้ทำให้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่น มีพื้นที่สนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ส่วนคลับเฮาส์ที่นี่เป็นคลับเฮาส์สองชั้นค่ะ มาในสไตล์ญี่ปุ่นที่ชัดเจนมากๆเลย ด้านหน้าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ เป็นสระระบบเกลือที่มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ค่ะ นอกจากนี้เขาก็มีพื้นที่ของ Kids Room นะคะ ให้เด็กๆอีกด้วยค่ะ ส่วนชั้นสองของคลับเฮาส์ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ Fitness Room ค่ะ จะ cardio หรือว่า weight training ก็ได้ ออกกำลังกายไปก็มองเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนส่วนกลางค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะที่โครงการอณาสิริ อยุธยา สอง เนี่ยเขาจัดเต็มให้ลูกบ้านขนาดนี้ค่าส่วนกลางแค่ สี่สิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง นะคะ ที่นี่ตามมาตรฐานของแสนสิริเลยค่ะ ด้วยระบบ Leaf ยี่สิบสี่ ที่เขาจะดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน ที่ main gate นี้นะคะ มีทั้งรปภ แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ การเข้าออกของที่นี่ค่ะ เขาจะแบ่งเป็นระหว่าง Resident กับ Visitor ลูกบ้านจะเข้าออกด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี Sensor นะคะ ส่วน Visitor จะเข้าออกด้วยระบบ วี เอ็ม เอส ค่ะ หรือว่า Visitor Management System เป็นการบันทึกข้อมูลที่รวดเร็วแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องทิ้งบัตรไว้ที่รปภ.ค่ะ โครงการอณาสิริ อยุธยา สอง ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ พัฒนาบนที่ดินประมาณ สี่สิบเอ็ด ไร่กว่าๆ มีบ้านทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ยูนิต ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ไปจนถึง หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร แบบบ้านมี สาม แบบค่ะ นอกจากจะเป็นอากิที่ไหมพามาดูแล้วนะคะ เขายังมีแบบฟูยุ เป็นบ้านแฝดสองชั้น ที่ดิน สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ ส่วนแบบสุดท้ายคือฮารุ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ที่ดิน ห้าสิบจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร กับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการอณาสิริอยุธยา สอง นะคะ ตั้งอยู่บนถนนสาย สามสี่เจ็ดเจ็ด นั่นเองค่ะ สายนี้เนี่ยเราจะเดินทางนะคะ ไปทั้งบางปะอิน หรือว่าเข้าอยุธยาก็สะดวกเหมือนกันค่ะ ไปเชื่อมกับถนนกาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่าไปถนนสายเอเชียก็ง่ายนะ แล้วโครงการยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลอยุธยา อยุธยาซิตี้พาร์ค โลตัส บิ๊กซี ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในรัศมีการเดินทางได้สะดวกไม่เกิน สิบ กิโลเมตรค่ะและยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชธานี โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และยังอยู่ใกล้กับสถาบันการศึกษานะคะ ที่มีทั้งโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยอย่างเช่น โรงเรียนเจนอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะ นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ และสุดท้ายเลยก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินค่ะ สุดท้ายแล้วสายชิลนะคะ ถ้าอยากไปท่องเที่ยวอยู่ที่โครงการนี้สะดวกมากๆ เขาอยู่ใกล้กับหมู่บ้านญี่ปุ่นด้วย อยู่ใกล้กับวัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็เกาะเมืองค่ะ เราเลือกเที่ยวได้ตามใจชอบเลย และทั้งหมดนี้ที่ไหมพามาดูนะคะ คือโครงการอณาสิริอยุธยา สอง ค่ะ ที่นี่เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดกับแบบบ้านที่มีให้เลือกถึง สาม แบบค่ะ ฟังก์ชันลงตัวครบทุกการอยู่อาศัยแน่นอน แล้วบรรยากาศในโครงการคือสวยมาก feel เขาเป็นญี่ปุ่นจริง ๆ เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาดูได้เลยเพราะโครงการนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หก ล้านบาทค่ะสำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ซึ่งตอนนี้กระซิบบอกเลยนะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนด้วย ถ้าใครลังเลอยู่นะคะ รีบตัดสินใจกันหน่อยแล้วก็ตรงมาที่โครงการอณาสิริอยุธยา สอง ได้เลยค่ะ วันนี้อยู่ที่อยุธยาแล้วนะคะ คอนเซปต์นี้เขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวไหมจะพาไปร้านนะคะ ที่ตรงกันเลยกับคอนเซปต์ของโครงการเป็นร้านแล้วก็คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะก็คือ Surf Cafe and Chat Space นั่นเองค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เข้ากันเลยกับคอนเซปต์ของโครงการอณาสิริอยุธยา สอง นั่นเองนะคะ จากโครงการมาเนี่ยเดินทางไม่ไกลด้วยนะคะ ที่นี่เขามีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะสถานที่นะคะ เมนูอาหารของเขารวมถึงเมนูของหวานด้วยค่ะ เมนูอาหารพร้อมแล้วค่ะทุกคนที่สั่งมานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น signature ของทางร้านทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มกันที่ของทานเล่นก่อนเขาบอกว่าเมนูนี้ก็คือ ไก่ทอดอยุธยานั่นเองนะคะ นี่แหละมาเนี่ยนะไม่ควรพลาดที่จะสั่งเมนูนี้เลยนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าออกเปรี้ยวๆนิดนึงแซ่บๆจี๊ดจ๊าดถึงใจเลย แล้วก็สูตรหมักไก่เขาว่าเป็นสูตรเฉพาะถ้าเวลาทานอ่ะเขาก็จะมีถุงมือให้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็คือ Chip and Churf นั่นเองค่ะ ก็เป็นแบบคือมันจะมีชื่อของทางร้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมนูนี้ เพราะว่าตัวน้ำซอสที่เขาราดบนปลากระพงที่ทอดนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะนั่นเองค่ะ ทานคู่กันกับโคสลอแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็คือข้าวหน้าเนื้อแองกัสออสเตรเลีย ribeye นั่นเองนะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาคู่กับไข่แดงดองค่ะ แล้วก็จะมีนี่จิ้มแจ่วค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยของหวานนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นดังโง่ไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ เมนูนี้เลยสี่ลูกแบบเสิร์ฟมาร้อนๆ จริงๆอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งนะคะ ก็คือโรตี layer cake นั่นเองนะคะเขาบอกเป็น signature แต่วันนี้หมดแล้ว อืมหอมนะเนี่ยเหมือนมีข้าวคั่วด้วยอ่ะ ข้างนอกกรอบๆข้างในร้อนด้วยนะยังร้อนอยู่เลย อืม เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดนึงโดยรวมดี เวลากินของแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดื่มน้ำนี่ค่ะวันนี้ใหม่สั่งมัทฉะลาเต้ไปค่ะ นอกจากจะเป็นเมนูเครื่องดื่มแบบนี้เขาจะมีเครื่องดื่มหลายแบบเลยค่ะ จะแบบสดชื่นอะไรก็มีหรือว่าคนที่ชอบทานกาแฟก็ได้ด้วยนะคะ มาค่ะมาทาน Shift and Serve กันดีกว่า เขาให้เนื้อปลากระพงอ่ะแบบชิ้นใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่มานะคะ กับซอสที่อยู่ด้านบนตรงเนี้ย อืม แต่มันมีความเปรี้ยวๆหอมๆมีกระเทียม อร่อย ไส้มะพร้าวหวานๆเค็มๆ ข้างนอกแป้งหนุบหนับ นอกจากโซนที่ใหม่นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้มัน indoor ใช่ไหม มี outdoor นะคะที่เป็นโซนสวน แล้วก็จะมีโซนในศาลาค่ะ ตรงนั้นเนี่ยจะนั่งห้อยขาข้างล่างเป็นปลาคาร์ฟแล้วให้อาหารปลาได้ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ที่อยากจะพาคู่รักหรือว่าครอบครัวเนี่ยมาทานอาหารนะคะ พามาได้เลยค่ะ Surf Cafe and Chat Space นั่นเองนะคะ ที่นี่อยู่ใกล้กับโครงการอณาสิริ อยุธยา สอง เดินทางสะดวกค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้า บรรยากาศข้างในสบายมาก มีหลายโซนให้นั่งด้วย อาหารและของหวานเขาอร่อยค่ะ ภารกิจของ Home Around วันนี้ complete แล้วค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ แถมทำเลที่อยู่อาศัยของที่นี่ อย่างวันนี้โครงการอณาสิริ อยุธยา สอง ก็เป็นโครงการบ้านที่สวยมากมาในสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ กับแบบบ้านที่มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดมีให้เลือกถึง สาม แบบนะคะ ถือว่าเรียบง่ายเลยค่ะ แต่ว่าลงตัวทุกการอยู่อาศัยแน่นอนนะคะ ในราคาเริ่มต้นของโครงการเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หก ล้านบาทนั่นเองค่ะ กับโปรโมชั่นของโครงการที่ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนนะคะ คุ้มมากๆเลย ทำเลดีเดินทางสะดวกจะไปบางปะอินก็ได้ หรือว่าจะเข้าตัวเมืองอยุธยาก็ง่ายเหมือนกัน เอาเป็นว่าใครที่ลังเลอยู่ค่ะ แวะมาเยี่ยมชมสำนักงานขายได้เลยนะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น รับรองว่าคุณต้องชอบกับโครงการที่อยู่อาศัยของแบรนด์แสนสิริที่มีความเป็นญี่ปุ่นตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าอย่างแน่นอนค่ะรายละเอียดของโครงการนะคะใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆช่องทางของ Home Buyer ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย